เคยได้ยินแนวคิดนี้ไหมครับ ปลูกต้นไม้ซ้ำๆในพันธุ์เดิมๆในยี่ห้อเดิมๆในแปลงเดิมๆมักจะทำให้ต้นไม้เกิดเชื้อโรคเชื้อราหรืออ่อนแอมันจริงไหมแบบนี้มันจริงไหมบอกได้เลยนะครับว่าไม่จำเป็นเสมอไปการปลูกต้นไม้ซ้ำๆๆๆๆๆไม่ได้ส่งผลทำให้ต้นไม้เป็นเชื้อโรคเชื้อราแต่อาจจะส่งผลทำให้ดินบริเวณนั้นสารอาหารบางอย่างอาจจะลดน้อยถอยลงมันอาจจะทำให้ต้นไม้ที่ปลูกซ้ำๆๆๆอาจจะเติบโตได้อย่างไม่เต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งธาตุอาหารโบลิบินัมถ้ามันหายถ้ามันหมดถ้ามันน้อยมันก็ส่งผลทำให้ต้นไม้ในงวดต่อไปในล็อตต่อไปเนี่ยไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่และยิ่งถ้าเกิดว่าเราได้ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แล้วนะสารอาหารส่วนนี้มันก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าปุ๋ยเคมีไม่เคยมีตัวไหนที่มีโบลิบินัมต่างกับปุ๋ยของ Join&Coin ครับที่มีทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจุลธาตุโบลิบินัมอะไรมีครบครับและถามว่าถ้าเกิดปลูกซ้ำๆเนี่ยมันจะเป็นเชื้อโรคเชื้อราจริงไหมไม่จำเป็นครับการเกิดเชื้อโรคเชื้อรามันอยู่ที่ว่าต้นไม้ที่เราปลูกในล็อตก่อนหน้านี้มันเป็นเชื้อโรคเชื้อราหรือเปล่าถ้าเป็นเชื้อโรคเชื้อราแล้วเรามาปลูกซ้ำยังไงยังไงก็เป็นเชื้อโรคเชื้อราครับเปรียบแบบนี้ครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นกากเกลื้อนเราไม่เป็นโรคผิวหนังแต่เราไปโรงแรมแล้วคนที่นอนก่อนเราเนี่ยเขาเป็นโรคผิวหนังเป็นกากเกลื้อนไปนอนในเตียงนั้นแล้วพนักงานโรงแรมก็ไม่ได้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้เราเราก็ไปนอนทับเลยเรามีโอกาสเป็นโรคกากเกลื้อนไหมมีโอกาสเพราะมันไม่ได้ถูกซักไงเชื้อโรคเชื้อรามันก็ยังอยู่บนเตียงนั้นเปรียบเหมือนกันครับที่ดินแปลงไหนที่เคยมีประวัติเป็นเชื้อโรคเชื้อราแล้วเราถ้าเกิดเรายังไม่ทำอะไรกับมันเลยนะแล้วไปปลูกต้นไม้ลงปุ๊บมันก็จะเป็นเชื้อโรคเชื้อราอย่างง่ายครับเพราะมันมีเชื้ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ได้ด้วยปุ๋ย JC63 ครับปุ๋ย JC63 เนี่ยปรับสภาพดินเลยครับปรับสภาพดินด้วยลดสภาพความเป็นกรดด้วยซิลิก้านาโนพอดินมีความเป็นกรดน้อยลงเชื้อโรคเชื้อรามันก็จะอยู่ไม่ได้ครับเพราะเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยมักจะเติบโตได้ดีในสภาพดินเป็นกรดตัวนี้เข้าไปปรับสภาพดินเป็นกรดครับแล้วยังมีเชื้อไตโคเดอร์มาด้วยเชื้อไตโคเดอร์มาจะเข้าไปกินเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินครับมันก็เลยเหมือนกับดินแปลงนั้นถูกซักเมื่อดินถูกซักพอเราใส่ต้นไม้เข้าไปใหม่มันก็จะไม่เป็นโรคไงเพราะว่ามันไม่มีเชื้อโรคเชื้อราแล้วสบายเลยจริงไหมฮะเราก็สามารถที่จะลงแปลงใหม่ได้เลยแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าปุ๋ยของ JC63 เนี่ยมีธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารเพราะฉะนั้นมันก็จะเติมธาตุอาหารอยู่ในที่ดินแปลงนั้นอย่างต่อเนื่องธาตุอาหารมันก็จะไม่ลดน้อยถอยลงมันก็จะมีให้กินอยู่เรื่อยๆก็จะตัดปัญหาเลยครับที่ว่าปลูกงวดแรกดีปลูกงวดที่2มันก็จะลดลงลดลงเงี้ยไม่มีครับถ้าใช้ปุ๋ย JC63 นะฮะยิ่งใช้ล็อตต่อไปจะยิ่งได้ผลผลิตเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินเนี่ยมันเป็นธาตุอาหารที่เป็นสารอาหารที่ต้นไม้ต้องการอยู่แล้วพอลงไปใหม่แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยลงไปใหม่มันก็เลยทำให้ธาตุอาหารเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเชื้อโรคเชื้อราก็ไม่มีการปลูกล็อตต่อไปมันก็เลยง่ายมากขึ้นไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อโรคแล้วก็ผลผลิตก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆผิดกับการใช้ปุ๋ยเคมีครับถ้าใช้ปุ๋ยเคมีปลูกซ้ำๆเดิมๆเดิมๆผลผลิตก็จะลดลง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 ครับ อันนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพื่อนๆลองใช้ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆนะครับว่าการปลูกต้นไม้ซ้ำในแปลงเดิมๆเดิมๆเดิมๆไม่ใช่สาเหตุที่จะทำให้ต้นไม้เกิดเชื้อโรคเชื้อรา แต่การที่มันเกิดเชื้อโรคเชื้อราก็เพราะว่ามันมีเชื้อโรคเชื้อราอยู่แล้ว แล้วเราไม่เคยแก้ไขมันสำทับกับดินที่เป็นกรดที่เกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีอยู่เป็นประจำ มันก็เลยทำให้เชื้อโรคเชื้อราเนี่ยเติบโตยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ทางแก้ง่ายมากครับ ใช้ปุ๋ย JC 633เลยครับหว่านไปเลยก่อนลงปลูกไร่ละ 2 กระสอบ พอปลูกได้ประมาณสัก 10-20 วันหว่านอีก 1 กระสอบ ก่อนเก็บเกี่ยวสัก 1 เดือนหว่านอีก 1 กระสอบ จบ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาหาผมเลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ทักในไลน์ตอบง่ายกว่าทักที่อื่น แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ